จะเก็บก็สะดวกแค่ดึงกลับเข้าไปแบบนี้ หากชาร์จแบตในรถต้องตัวนี้เลย สามารถเสียบกับตัวที่จุดบุหรี่ของรถได้เลย ใช้ไฟ 12 โวลต์ของรถได้เลย เสียบเข้าไปกับที่จุดบุหรี่แบบนี้ เสียบเข้าไปปั๊บของเขาเนี่ยสามารถปรับองศาได้ก้มเงยได้แบบนี้พอร์ตชาร์จที่ให้มาเนี่ยมีทั้ง Type C แล้วก็ของ iPhone นะ เป็น Type C แล้วก็ iPhone แบบ 2.4 แอมป์แล้วมี USB 2.4 แอมป์เช่นกันนะ ส่วน Type C to Type C เป็นแบบ 3 แอมป์โอ้โห เรียกได้ว่าชาร์จแบตได้แบบ fast charge กันเลยทีเดียว จุดเด่นๆแล้วเนี่ยที่ไม่พลาดในการสั่งซื้อเนี่ยเพราะไอ้เจ้าตัวนี้เลยเห็นไหม สายมันสามารถดึงออกมาได้แบบนี้ นี่ยาวๆกันเลย สายตัวนี้ยาวถึง 80 เซนด้วยกัน ทั้งสองอย่าง เห็นไหมนี่ โอ้โห จะเก็บก็สะดวกแค่ดึงกลับเข้าไปแบบนี้ เห็นไหม และที่ตัวของเขาเนี่ยยังบอกสถานะของแบตเตอรี่รถยนต์ด้วย บอกสถานะของแบตเตอรี่รถยนต์ด้วยว่าขณะนี้แบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่